สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไตตะลอน Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ปตทเลี่ยงเมืองกาญจนบุรีนะครับวันนี้เราจะพาไปเที่ยวหมู่บ้านอีต่องปิล็อกนะครับแวะกินข้าวกินปลาตรงนู้นก่อนนะครับ เอ้ยอยู่ปตทเลี่ยงเมืองนะครับขับมาจากนครปฐม เราเดินทางกันตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลานะครับ ช่วงแรกยังไม่เจอฝนนะครับ แต่พอเลยเขื่อนวชิรากรนะครับ ขึ้นมาก็เจอเมฆฝนนะครับ ก็เลยจอดใส่เสื้อกันฝนแล้วก็วิ่งขึ้นอีต่องนะครับ พอวิ่งไปได้อีกสักระยะหนึ่งเนี่ยก็ฝนเริ่มตกลงมาแล้วครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวเราตัดกันไปที่บ้านอีต่องกันเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านอีต่องกันแล้วนะครับ นี่ ผมเดินเข้ามาภายในตลาดนะครับ วันนี้ก็เป็นตลาดวันอาทิตย์นะครับ ของก็จะมีอยู่ประมาณนี้ไม่ค่อยมีคนนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ละ คนนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมากนะครับ วันนี้เพราะว่ายังเป็นฤดูฝนอยู่นะครับ เขาบอกว่าคนจะมาเที่ยวกันช่วงเดือนหน้านะครับ พฤศจิกานะครับ ถึงแล้วก็เดือนธันวานะครับ คนจะมากหน่อย แล้วก็ตลาดทางเดินภายในหมู่บ้านนะครับ เขาก็จะตั้งมากหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันฝนมันตก เขาตั้งแล้วก็ขายไม่ได้นะครับ ก็เลยไม่ได้ตั้งกัน ก็เลยไม่ได้เดินถ่ายให้ดูนะครับ คุ้มค่ามากครับท่านผู้ชม ดูหมอกครับ โอ้โห นี่มันเยอะกว่าปางอุ๋งปลายปีที่แล้วอีกนะครับ ที่ว่าผมไปเนี่ย มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ หมู่บ้านท่ามกลางสายหมอกจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงทางเดินกันครับ เดี๋ยวเราหาร้านข้าวกันก่อนนะครับ ตอนเย็นนี้เห็นอยู่ร้านหนึ่งน่าสนใจแล้วก็มีที่พักด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองเข้าไปสอบถามข้อมูลนะครับ วันนี้ผมฝากท้องไว้กับปีล็อกแคมป์คอฟฟี่โฮมสเตย์นะครับ ที่นี่มีทั้งที่พักแล้วก็ร้านอาหารนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มนะครับ ส่วนผมนะครับพักอยู่ที่อีต่องโฮมสเตย์อยู่ด้านหลังของร้านอาหารนี่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แปดร้อย บาทต่อคืนครับ ฝนตกครับ เมื่อกี้ไปเดินดูก็ฝนตกแล้วก็มืดก็ถ่ายไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราเจอกันตอนเช้าเลยครับผม
สวัสดีครับ เช้าวันที่สองที่หมู่บ้านอีต่องปิล็อกนะฮะ ตอนเราตื่นมาตอนเช้า บรรยากาศนะพวกแก เป็นทางเดินลงจากห้องพักนะฮะ ห้องพักเลยอยู่ข้างบนโน้น
ตกใจไหม
ตกใจฮะ คืนฝนก็ตกทั้งคืนเลยนะฮะ โอ้ จากคนที่นี่จังเลย เป็นบรรยากาศตรงที่เขามาแขวนไม้นะครับ เรียงเต็มเลยดู อากาศดีครับเดี๋ยวเราแบ่งให้คนอื่นถ่ายรูปบ้างฮะ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปเนินช้างศึกกันนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะขับรถไปที่เนินช้างศึกนะครับ ถ้าใครไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์มาแบบผมนะครับ ก็ต้องนั่งรถสองแถวนะครับ ขึ้นไปบนเนินช้างศึกนะครับ รู้สึกว่าจะคนละห้าสิบหรือหกสิบบาทเนี่ยนะครับ แล้วแต่รอบนะครับ ในเส้นทางนี้ก็รถสกูตเตอร์ก็ยังสามารถไปได้นะครับ แล้วก็รถพวกที่เป็นโซ่นะครับ ก็ไปได้สบายเลยครับ ลากไปยาวๆนะครับ ทางก็ไม่ได้โหดอย่างที่คิดนะครับ ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ ค่อยๆไป ค่อยๆดูลายถนนเอานะครับ เน้นความปลอดภัยก่อนนะครับ ก่อนจะถึงโค้งข้างหน้านะครับ ผมเห็นมันเป็นหุบเขานะครับ แบบหุบเขาลงไป ข้างล่างนะครับ แล้วก็มีหมอกล้อมดูวิวแล้วสวยดีนะครับ ดูซ้ายขวานะครับ รถไม่มาสามารถจอดได้ รถสวนกันได้ ก็เลยจอดถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปเนินช้างศึกครับผม
นี่เรายังไม่ถึงบนเนินช้างศึกนะครับ เราจอดแวะพักกันก่อน พวกแกเห็นหมอกไหม ฉันปลื้มมากเลยที่ฝ่าฝนฝ่าลมฝ่าพายุมาเมื่อวาน <laughs> จะเก็บหมอกไปฝากคนกรุงเทพนะครับ เอาละฮะท่านผู้ชม ต้อง เลือกลาย
ก่อนจะถึงแยกข้างหน้านี้นะครับ ผมก็หันไปดูป้ายแล้วก็แอบสับสนนะครับว่าเฮ้ยลงไปข้างล่างหรือไปทางขวาวะแต่รถที่ตามมาผมหยุดปั๊บเขาเลี้ยวขวาปุ๊บ สรุปเขาไปผิดทางครับ <laughs> โอ้ต้องขอโทษด้วยนะครับนำมาผิดทาง และนี่ก็เป็นฟุตเทจที่ว่า ทางขึ้นนะครับ เนินช้างศึก ที่ว่ามีหมอกล้อมนะผมไม่อยากจะตัดทิ้งจริงๆ อยากให้ท่านผู้ชมได้ชม เห็นจากรูปภาพยังไม่ ยังไม่สวยเท่ากับเห็นของจริงครับ วันนี้ไปแล้วเจอสายรุ้งท่ามกลางสายหมอกด้วยครับ เดี๋ยวดูฟุตเทจที่กำลังจะถึงนะครับ
ผมจะเดินขึ้นไปบนเนินนะครับ คุ้มค่านะครับแก่การตื่นเช้ามา ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบนะครับ หมอกขึ้นเต็มเลยนะครับ เช้านี้อากาศแจ่มใสครับ ไม่มีฝนเลย
ก่อนที่เราจะลงไปข้างล่างนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ รับชมฟุตเทจที่ผมถ่ายไทม์แลปมาในตอนเช้านะครับ ลองชมดูครับ
ถ่ายแม่งบีบแต่ จานนี้นะครับเป็นไข่กระทะ กับต้ม โอนติน ทำงานเหมือนเดิม ขอตัวรับประทานก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราเติมพลังกันสักนิดนะครับ แล้วก็ชมหมอกไปพลางๆ เดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของแล้วเราจะลงไปที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่นนะครับ ไว้เจอกันข้างล่างครับ ขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ เปิดวาร์ปไปที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่นเลยนะครับ เพราะว่าทางลงไปนะครับ ที่น้ำตกเนี่ยต้องใช้ทักษะขับรถนิดนึงนะครับ ถ้าใครนำรถยนต์มาเนี่ยก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังครับ เพราะว่าทางลงมันเป็นแนวดิ่งเลยครับ เหมือนดิ่ง ตามชื่อของน้ำตกเลยนะครับ ตอนเข้าไปนะครับก็จะมีเก็บค่าเข้าอุทยานนะครับ คนละ สี่สิบ บาท แล้วก็ผมเอามอเตอร์ไซค์มาก็จะเสียเพิ่มเป็นค่ายานพาหนะอีก ยี่สิบ บาทนะครับ รวมเป็น หนึ่งร้อย บาทนะครับ สามารถนำตั๋วของที่นี่นะครับ ไปเข้าที่อุทยานทองผาภูมิด้านบนได้นะครับ
นี่เราอยู่ ทางเข้านะครับทางเข้าไปน้ำตกจ๊อกกระดิ่งฝนก็ตกพรำๆนะ ฝนตกพรำๆ แต่เสื้อกันฝนมาเลย กันฝนตก <laughs> จะพาพวกแกไปดูว่าน้ำตกตอนนี้ มันสวยงามขนาดไหนมีน้ำมากหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน ถึงแล้วน้ำตกจ๊อกกระดิ่ง
เอาเป็นว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ว่ามาทองผาภูมิแล้วผมได้มาน้ำตกนี่ครับ โอ้โห เห็นแต่ในรูปนะครับ พอเจอของจริงมัน ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อุทยาน
ทองผาภูมิ
นี่ผมเดินเข้ามาตรง อุทยานทองผาภูมินะครับ จะเดินเข้ามาดูจุดชมวิวเขาหน่อยครับไหนๆก็ผ่านมาแล้วแวะมาหน่อย
อีต่องปิล็อกเนี่ยก็ สองวันหนึ่งคืนนะครับ ไปเป็นระยะทางสั้นนะครับ เพราะว่าไปชมหมอกนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ได้ได้ลอง เปิดใจลองเที่ยวหน้าฝนดูนะครับ ผมก็ตอนแรกก็ไม่มั่นใจนะครับกับหน้าฝน แต่ว่าพอได้ลองออกจากคอมฟอร์ตโซนก็รู้สึกว่าเออเราก็ในการเที่ยวหน้าฝนนะครับ กับหน้าหนาวเนี่ยมันก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้ถึงระยะเวลาเป็นอันสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องไตตลอนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ